Show me the way. Show me the way. Show me the way. How could we survive? Show me the way. Show me the way. You know what it's like. Show me the way. Show me the way. Sleepless at night. ตอนเชา้าเริ่มอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวนอนไม่ค่อยพอทำเอาใจมันแกว่งรัวมันคอยะวาคอยะวงเอาแต่กลัวเล่มงามได้พระเขาบอกว่าช้าแต่ชัวอาหารเย็นชืดมีแต่มีมีแต่ครัวไม่อยากปรุงรสจากที่เคยเอาแต่นัวเจ้าแม่กวนอิมท่านบอกให้เห็นแก่วัวสงสัยฉันกับรงค้าใครกันหนาเห็นแก่ตัวทำไมที่เห็นมันไม่เป็นเหมือนอย่างฝันชูขวยให้พระต่อให้ของแม่งอย่างขลังขอให้เชื่อไข่อยาได้เป็นเหมือนอย่างฉันดีหรือว่าเลวเป็นอย่างแรกหรืออย่างหลังนักปราชญ์ยังพังพวกสีเทาแม่งยังพลาดคามที่เคยทำมันยังร้อนมันยังวาบ คนไม่รู้จักผ่านมาฟังก็ยังทราบแดกให้ครบสามมือในทุกๆวันแม่งยังยากบางคนบอกให้มีความสุขไปวันๆบางคนก็โกยแล้วก็เกาะเป็นกำกบางคนก็รวยบางคนออกไปจำนำบางคนแดกแล้วตลกเห็นประจบเป็นประจำแต้มบุญจะหมดก็แค่อดพอประทังไม่มีชื่อเสียงและเงินสดใครจะฟังอยู่ไปจนจบกลายเป็นศพใครจะจำสูตรฉันเขียนก็นสดๆแล้วก็บดเป็นลำนำ ไม่รู้ว่าดีหรือจะร้ายพูดผีปีศาจมันก็คลายเย็บพิซซัมลอสซินเดอ e ์ไวท์ข้าต่อตัดจบไปต้องไทยเติมไม่สุดมีเวนัมไฮโสดล้วประสาทแทบใจะใหญ่ดันให้มันหลบไปทางซ้ายโซลเลอร์สไลด์ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะหาย Fuck when I cry Maybe the day that I die Show me the way Show me the way Show me the way How could we survive Show me the way Show me the way s l e e l e s s at night Show me the way Show me the way ไม่อยากจะคิดพอนึกย้อนแล้วแม่ก็เจ็บหลับตาลงนอยเห็นภาพซ้อนแล้วแม่ก็เข็ด ทำอะไรไม่ได้แค่ฟูฟาฟแล้วก็เก็บไม่ว่าใครหน้าไหนพอใจร้อนแล้วแม่งก็เสร็จถ้าเกิดว่าใจพร้อมทำอะไรมันก็ง่ายกูทำของกูคนเดียวมึงไม่ต้องเสือกไม่ต้องไข่ต่อให้กูต้องทนวนทวน้ำก็ต้องไหวช่างแม่งเหรเวที่คอนเสิร์ตแต่กูไม่ร้องม่งก็ได้ดูแลหัวใจเพราะไม่อยากปล่อยให้เปลี่ยนนิสัยไม่ดีแต่ว่ากูไม่ได้เฮี้ยเป็นคนกลางๆไม่ได้สูงไม่เตี้ยไม่ใช่ขี้ข้าและกูก็ไม่ใช่เบี้ย จากใจแบบไม่ต้องมีหัวข้อสังคมนี้มันก็ช่างหน้าหัวรอกเกิดเป็นหนูสกรปรกละสึกทําเป็นห่วงท่อเป็นคนรวยไม่รวยไม่เห็นจะหนักหัวพ่อมีเงินเยอะเขาก็นับมึงเป็นพี่ทําอะไรก็ได้มึงเชิญเฮียได้เต็มที่ถ้ามึงจะเตรียมตัวแหละไปเป็นขี้ไปนคนใช้เป็นขี้ข้าเพราะทั้งชีวิตมึงเป็นหนี้หายใจแรงๆแล้วก็สะบัดให้หนักคุยเย็ดแม่พวกเฮียไอ,ไอสัตว์สันดามนุษย์บางทีก็ขูไม่กลับลดปล่อยอารมณ์ไปแล้วค่อยข่มใจให้หลับ Show me the way They told me to stay in this fucking day. Show me the way. show me the way. I'm lost and I'm pray. Show me the way. They told me to stay in this fucking day. Show me the way. Show me the way. I'm lost and I'm pray. Show me the way. Show me the way. Show me the way. How could we survive? Show me the way. Show me the way. You know what it's like. Show me the way. Show me the way. Sleepless at night. We do.